สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้น้องโตเกียวกะสิมาเฮ็ดเฝอลาวสู่ครอบครัวกินเนาะ ตอนนี้น้องโตเกียวกะต้มน้ำซุปเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เป็นน้ำซุปกระดูกงัวเนาะ นี่ ใส่เห็ดหอม ใส่หัวไชเท้า ใส่ฮากผักชีพี่น้อง ใส่คนอร์ก้อน แล้วก็ใส่เกลือแป้งนัวเนาะ ป๊าดโธ่ ตอนนี้อันเนื้อเพิ่นก็เปื่อยแล้วพี่น้อง นี่ น้ำซุปก็หอมๆ นัวขนาดเลยพี่น้องเอ้ย เป็นน้ำซุปกระดูกงัวเนาะ คือเพิ่นเฮ็ดขายอยู่ฮ้านเลยพี่น้องเอ้ย เป็นเฝอลาวมื้อนี้ อันนี้ก็เป็นเนื้อลวก เนื้องัวลวก นี่ อันนี้ก็เป็นเฝอที่เฮาลวกแล้วเรียบร้อย อันนี้ก็หอมเจียว นี่เจียวเองเด้อพี่น้อง กรอบหอมขนาดเลยนี่ เจียวแล้วใหม่ๆ เลย อันนี้ก็เป็นเฝอที่เฮาลวกแล้ว วันนี้น้องโตเกียวก็สิมาใส่ผักหอม ใส่หอมเจียว แล้วก็ใส่ซี้นเนาะพี่น้อง นี่ เดี๋ยวมาใส่เลย เฝอลาวพี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิคือทางฝั่งไทยบ่เนาะ ก็มาเบิ่งพี่น้อง มาเบิ่งนำกันว่าคืออยู่บ่ ลองคอมเมนต์มาบอกน้องโตเกียวแหน่เนาะ นี่ บัดนี้ก็ใส่หอมเจียวพี่น้อง ป๊า หอมเจียวนี่ใส่หลายแฮงแซ่บพี่น้องเอ้ย แม่ เฮาเจียวเองพี่น้อง ใส่หลายๆ ถ้าว่าอยู่ฮ้านเพิ่นใส่ให้นะ เพิ่นใส่ให้นิดนึง เพราะว่ามันแพงเด้หอมเจียว แล้วก็แบบใส่หลายก็บ่ได้กำไรเนาะพี่น้อง อันนี้เฮาเฮ็ดเองอันนี้ ใส่ถ้วยนี้ นี่ ป๊าดโธ่ เอา ยังหน่อยหนึ่งพี่น้อง ใผอยากได้ก็ใส่เอาอีก แล้วก็นี่ขาดบ่ได้เนาะ ผักหอมพี่น้อง มีผักชีใบเลื่อย ชีหอม แล้วก็ต้นหอม ใส่ลงไป อันนี้ก็ขาดบ่ได้เด้อพี่น้อง คันบ่ใส่ก็บ่หอมนะแม่เนาะ หอมขนาดเลย
แซ่บแล้ว
วันนี้เฮาก็สิตัก นี่ น้ำซุปใส่พี่น้อง ป๊าดโธ่ คักขนาดน้ำซุปเฮามื้อนี้ มีเห็ดหอมอีกพี่น้อง นี่ใส่เลย น้ำซุปเฮาก็ต้มดนได้พี่น้อง ประมาณ 2 ชั่วโมงเนาะ จนน้ำเพิ่นแห้ง เฮาใส่น้ำเต็มหม้อเลยตอนต้ม ตักใส่
พอแล้ว
พอบ่ ยังบ่ท่วมเลย
ใส่ถ้วยใหม่อีก
ยังบ่ท่วมเอาอีกแม่เอ้ย มันต้องใส่น้ำหลายแหน่หน่อยหนึ่ง
แม่หิวแล้ว
แม่หิวแล้วพี่น้อง กินหิวๆ มันจั่งแซ่บพี่น้องเอ้ย เอาแม่ ให้แม่แล้วก็ให้อ้าย บัดนี้พี่น้อง ให้บ่าวอ้าย นี่ บ่าวลาวเซโนเด้อพี่น้อง เข้าไปติดตามเพิ่นแหน่ ช่องบ่าวอ้าย ถ้วยใหญ่กว่าหมู่เลย ตักไวๆพี่น้องเอ้ย บ่าวอ้ายกับแม่เพิ่นหิวแล้ว เอ้า บ่าวอ้าย สบายดีแล้วบ่น้อ
กองไก่ได้กองเนาะ สบายดีเด้อกินเฟอด้วยกันเด้อ
เว้าเลย แม่ลืมสบายดีบ่
สบายดี
ขากองเข้ามาใกล้บ่แม่
เพิ่นว่ากล้องอยู่ไกลแหละสบายดีบ่คือเพิ่นว่าให้กล้องเข้ามาใกล้ๆก่อน มาบัดนี้ตากล้องเฮา นี่พี่น้องเอ้ยตักน้ำซุปใส่ให้หอมคักเนาะ
โอ้แซ่บเลยแซ่บคืออยู่ฮ้านเลย โอ
ปรุงครับปรุง้นะ
ตะเกียบเห็ดเกะยังบ่ได้ใส่หยังเลยเหมือนนัว
ปรุงเลยแม่ บ่ปรุงก็แซ่บแล้วแม่เพิ่นว่าพี่น้องมันนัว
อืม
นัวกระดูกงัว นี่พี่น้อง
ยกให้
เอาขึ้นมาเลยน้อง มีบะเบิกข้าวปรุง
อันนี้ถ้วยบ่อ้ายเนาะเพิ่นปรุงพี่น้อง
พริกผงเลยมีบ่
ไม่มีพริกผง
มีแต่พริกสด
อ๋อ
อันนี้
กัดบักเผ็ดเลย
แม่
อืม
อันนี้ผัก
โซนโซน
พี่น้องนี่หน้าตาเฝอลาวเฮาสิประมาณนี้เลยเนาะ กินกับผักหลายอย่างเลยพี่น้องหอมเฮือดผักสลัดกรอบแล้วก็ใส่บักนาวโอ้แม่เพิ่นคุยบักเผ็ดแล้วพี่น้องเอ้ย
อืม
นี่กัดบักเผ็ด คันเฮาใส่พริกเจียวนี่แห้งแดงคักเนาะแต่ว่ามื้อนี้เฮาสิกัดกับบักเผ็ดดิบเอาพี่น้องเอ้ยนี่บักเผ็ดดิบเฮา แก่เลย
มาเด้อ
สบายดี
พี่น้องเด้อมากินเพอโตเกียวเฮ็ดกินเที่ยงมื้อนี้นะ
เฝอลาว
เฝอลาวกินกับพริกสดเด้อพี่น้องส่วนอยู่ไทยเนี่ยเพิ่นสิกินพริกจี้ อยู่ไทย
ก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่ไทยเนาะ
แม่น นัวค่ะ ใส่แต่มะนาวอันนี้พี่น้องพอดีนัวอำลำเลยมาใส่อันนั้นเนี่ย ซอสพริก ใส่น้ำตาล
ไผมักแนวใดก็ปรุงเอา
แม่นแล้ว ใส่น้ำตาลนิดนึงเพราะว่าใส่มะนาว ก็ใส่ซอสพริก
FC เพิ่นท่าลุ้นว่ามื้อเราขึ้นเรือนว่าสิจัดเมนูหยังสู่อั่น ชาวบ้านกินเพิ่นว่า มาติดตามชมนำกันพี่น้องเอ้ยเราก็ยังคิดอยู่เนาะ
แม่น
ว่าสิเอาหยังดี
ต้องท่าเบิ่งท่าชมนำกันพี่น้องว่าสิมีเมนูหยังแหน่น้อ ขึ้นบ้านใหม่ สิมีไผมาร่วมงานขึ้นบ้านใหม่แหน่เนาะ ต้องท่าติดตามชม
ซอสพริก
ใส่ได้น้ำปลา
ใส่ละ ไปกินอยู่ร้านนะเพิ่นมักเฮ็ดอันเส้นบ่สุกให้
แม่นแต่อันนี้เราลวกแบบพอดี
สาวสุกเพิ่นบ่อยู่พี่น้องมื้อนี้
แม่คือบ่เอาบ่วง
ไปอั่น
ลูกเขา
ไปช่วยเวียกอยู่ อัน งาน อันนั้นเนาะอยู่เรือนหมู่เพิ่นพี่น้อง
อืมกับหอมเฮือด
แซ่บแซ่บจำกะปิบ่ลูก
พักอย่างเขาเลย
หอมเฮือด
ป่านหอมเฮือด
กินกับอันกับปูละงัวเนาะ
อืม แซ่บ
กินหมดเบิดเอาไว้จริงๆเนาะหลาย
หลายพี่น้องน้องโตเกียวเฮ็ดหลายเลยเบิดถุงหนึ่งค่ะ ให้มันเบิดเลย
บ่เบิดแล้ว
หลายเลยจักดี
แม่น
ป้าเลยจะให้จะหน่อยกินอีก
ดีกว่าบ่อิ่มเนาะแม่เนาะ
อืม
เฮ็ดหลายๆเลยพี่น้องลวกแล้วบาดเดียว
หมากละคำเลยครับ
อืมเผ็ด
พอดีนั่งไห้อยู่ผู้เฒ่า นั่งไห้กอดเสาเถียงอยู่
อืมสลัดกรอบ
ตักให้โตเกียว ตักไว้นี่แน่ เอาซื้อพวกนะ
อื้อหือ
ได้แล้วเนาะ ป้าดอกสร้างให้ลูกแม่
สลัดกรอบ อืม
ถ้วยส่ำเรานี่บ่แม่นถ้วยละ30บ่จัก
พูดแล้วจังได
สองถ้วย เขาใส่เส้นหน่อยเดียวเนาะ
ห่อนึงก็ได้หลายเนาะเผลอเนาะ
หลาย
อืม
บาดเพิ่นเฮ็ดขายเราผู้ใส่หน่อยแท้
หิวผู้ดีกินแซ่บเนาะโอ้ยตะเวน
บางว่างขี้มาได้ทันไหมครับ ถ้วยหนึ่ง
จะสิอิ่มเพียงเนาะ
อยู่ร้านเฮ็ดหน่อยพี่น้องเอ้ย20,000หานิดเดียว 20,000ใส่เส้นหน่อย
ตะเวน2 โมงจะได้กินข้าวเที่ยง หิว
เกิดเฮ็ดแล้วพี่น้องต้มน้ำซุป2 ชั่วโมง
ว่างวันนี้เราทำงาน เพื่อสิแล้วแล้วก็มาเฮ็ดกิน
กับพริกสดพี่น้อง ครับ
ตบกระดูกงอไปแทนแมลงมาแล้ว กินกับแจ่วเนาะแมลง
กระดูกงัวซอยจ้ำแจ่วมื้อแลงพี่น้อง น้ำแห้งแล้วบ่
บ่งตั้งชื่อซ้ำมันเย็นแน่ เทียนน้ำมันยัง มันฮ้อนแห้ง
ปรุงไว้ก่อน
แม่เพิ่นใส่ตะเกียบบ่เป็นได้พี่น้อง เพิ่นใช้ส้อม ใช้ส้อมคือบ่ใช้บ่วงแม่นี่แบบเฮานี่จะบ่ได้เอามือจับ เมนูเส้นแม่เพิ่นบ่ถนัดปานใดพี่น้องเพิ่นถนัดแต่ข้าวเหนียวเนาะ
<laughs> ร้านพอดีก็บ่ได้กิน อันนี้ก็บ่จักบ่ถนัด
ผักหลายๆแซ่บ เฝออยู่ลาวนี่เพิ่นสิมีผักกับหลายพี่น้อง กินกับผักได้เกือบทุกชนิดเลย อยู่ร้านเพิ่นสิมีให้ผักหอมรวมเนาะ แล้วก็ผักกะหล่ำ ผักสลัด
ผักนี่บ่มีแล้ว
ผักถั่ว บ่มีผักบาน ผักบานนี่ต้องข้าวปุ้น
ดีได้กินผักแบบนี้ได้ กินเพอได้กินผักแล้ว ผักล่ะ
เอาสีเอา ตัดออกเนาะ
สังกะสีก็พับลงเลยพี่น้องพายุเข้ามื้อน่ะ
ลงแห้ง
บ่ตัดออกมันฮ้อน ตกแล้วล้างไปแล้ว
บ่ตัดกระตั้งเลยตั้งมันไม้ขึ้นเลยต่อ
พริกกับเผ็ดเผ็ดพริกแก่ นั่นแหละ
เออแก่เลย
หน่วยหนึ่งกับบ่เบิดพี่น้องเผ็ดแห้ง
กัดเพิกหน่วยเดียวก็บ่เบิดแม่กะ เผ็ด
เผ็ดมาก นัวคัก ที่เรากินคือบ่เบิดจักเทื่อนี่มันหลายเด้อพี่น้องเราลวกหลาย ใส่เส้นหลายๆ
เฮ็ดขายโรงเรียนเฮ็ดแบบนี้ก็ได้ขายเลย ครับ
ราคาอันที่
บ่เฮาก็ใส่น้อยเอา
อยู่เวียงจันทน์แพงๆพี่น้องเฟอข้าวเปียกนี่ถ้วย50,000พู้นใดแม่
อืม
ถ้วย 50 50,000เงินบาท45
แม่น
บาทพี่น้อง
แม่นบ่
20 บาทก็10,000
ใส่น้อยเอาชามมาโคบไผ่
20,000 แม่นบ่
มันสิปิวใส่เฮา
เกือบร้อย ร้อยหนึ่งกับ60
บ่ เกือบ100
เอาแม่โคบไว้แบบไผ่มันสิปิวใส่เฮา
จักสิกินแนวใดจักสิเบิด
บ่เบิดก็ย่าแล้วเฮ้ย
เมื่อยปรุงเมื่อยคีบละ
แม่เมื่อไรจะกินอีกได้ไข่ก็ย่ามันได้
แม่นเนาะโตเกียวแล้วสิกินอีกพี่น้องเอ้ยคันกินบ่เบิดยังก็ยังอยู่ดอกหน่อยหนึ่ง
กินอีก
คันอยู่ฮ้านอะนะเบิดไวขนาด
แม่น
แดดส่องมาฮ้อนกันเนาะ
ร้านนี้ห่วงเนื้อไม่ห่วงเส้น
ผักก็ไม่ห่วงเยอะเลยผัก
สุดท้ายแพงสุดคือ65 บาท
บ่ อยู่ในห้างเท่าไหร่คะบ่กิน
65
แพงเนาะอยู่ห้างเนาะ
อยู่ลาวคือ80
แพงแต่ว่าเพิ่นมีแบบ แอร์เย็นๆให้เรานั่งพี่น้อง นั่งเบิดมื้อก็ได้เนาะ กัดบัดใดก็เผ็ดบัดนั้นมักเผ็ด เผ็ดมาก หนงน้อยเบิดเลยเบิดเกลี้ยงเลย
ไม่
น้องโตเกียว
แม่ก็เบิด
เหลือ
กับเบิดแหละ
ยังนั้นน้ำมัน
ยังน้ำมันกับตอนหน่อยเดียว
ยังหน่อยเดียวแม่ก็โอ้ยกินหลาย
แต่ว่าเนื้ออยากเบิดไวก็หมู
<laughs> เนื้อน้อยนงน้อยวะเด้ยังอันเนื้อในหม้อเลยพี่น้องไว้กินแรงอะไรกะ
อืม
เฮ็ดแจ่วส้มกินเนาะ แจ่วผงกินพี่น้องบอกอายแล้วเพิ่นอิ่มก่อนหมู่แล้วเพิ่นไปแล้ว ไปเฮ็ดเวียกแล้วพี่น้องบัดนี้กะ
สุดยอด
เฮากินข้าวแล้วก็สิไปหาเฮ็ดเวียก เฮือนต่อ สำหรับมื้อนี้ก็สิได้จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์จังใดก็อย่าลืม เป็นกำลังใจให้ครอบครัวเฮาในเด้อพี่น้องสบายด
สบาย
สบา
ี
ดี
ยดี
บ๊ายบาย